หน้าเลยนะ
นี่เดอะพาเลทเนี่ยออสคีรีบูลคุณเอกราชพี่จี๊ด
อยากฟังเสียง พี่จีใช่
สุนทรสุจริตฉันเห็นไหม พี่ต้น แมคอินทอช นี่ฮะ
เขาดูไม่แก่
เออทำไมอายุก็หยุดอยู่ที่เดิมหรือยังไง
หล่อพี่จีเขาหล่อ
นั่นนะฮะเนี่ยเดอะพาเลทเห็นไหมแล้วได้พี่ปุ๊มา
สุดยอด
นี่ผมเรียกพี่หมด
อ๋อ
พี่ดำฟอร์เอเวอร์
รุ่นเดียวกันปะคะ
รุ่นผมรุ่นน้อง
<laughs> วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปซื้อบัตรได้ที่ Ticket Major ทุกสาขาเลยนะคะ
อ่ะไปอุ่นเครื่องฟังสักเล็กน้อยไหม
ค่ะ
มีพี่ปุ๊กอัญชลีจงคดีกิจมีคุณนีโน่เมธานีบุรศิริ มีคุณดำ Forever นะครับครั้งนี้เนี่ยลงทุนตีตั๋วบินมาไกลจากออสเตรเลียนะครับเพื่อที่จะมาร่วมสนุกกับเราโดยเฉพาะมีเจ้าพ่อดิสโก้ยุคปัจจุบันนะครับคือคุณบุรินทร์บุญวิสุทธิ์โอ้โหเล่นพรุ่งนี้เลยยังได้ครับ ขอให้คุณดำตีตั๋วมาทันนี้เล่นพรุ่งนี้ได้เลย
ลองรีบไปหาบัตรกันแล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาคุณเอกราชนีโน่ร้องเพลงอะไรที่ชอบมากผมรู้ คนขี้เหงา ถูกต้อง นี่ฮะ
อุ้ยต้องฟังแน่นอนอ่ะเพลง
อ้าวเชิญได้เลยนะครับนี่เป็นอีกผลงานหนึ่งนะฮะ มาดูกันต่อน่าเสียดายแทนน้องไมราชแต่ก็ทำดีที่สุดละ
ใช่ค่ะ ก็คงจะพอทราบผลกันบ้างแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของเวทีการประกวดร้องเพลงรายการ Rising Star นะคะของอเมริกาค่ะ เมื่อวานนี้นะคะน้องก็ร้องเพลง Chandelier ค่ะของสาวเอ่อนักร้องสาวเซียนะคะต้องบอกว่าเพลงนี้ร้องยากมากนะคะ แต่ว่าก็ได้รับการ train นะคะจากนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชื่อดังนะคะของอเมริกาค่ะคุณ Josh Groban นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณ Brad Paisley นะคะ ส่วนทางการแสดงบนเวทีนะคะ ก็ได้นักร้องชื่อดังอย่าง Metallica แล้วก็ Ludacris นะคะมาร้องให้ด้วยนะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะได้รับการโหวตแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ไปถึงฝั่งนั่นเองนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าได้โพสต์ข้อความนะคะเมื่อวานนี้ลงบน Twitter ส่วนตัวของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใจความหลักๆก็บอกว่าได้พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา เพราะว่าพวกคุณคือโลกของฉันค่ะ ก็
อ่ะไม่เป็นไรครับ
ใช่ ยังเด็กอยู่เลย สิบหกเอง
ถ้าแวะมาเมืองไทยแวะมาเยี่ยมหน่อยก็แล้วกัน
นะมาร้องเพลงให้พี่ฟัง
มาให้กำลังใจ ไมราช
สวัสดีค่ะ
อายุแค่สิบหกอ่ะแต่โตโตนะเสียงโตโต
เก่งจริงๆนะ
อ่ะ อ่ะไปดูเมื่อวานนี้แถลงจากเจ๊ชอดอ่ะ
อืม
พี่ชอดอ่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็ในโลกโซเชียลก็พูดถึงกันเยอะมากกับเรื่องราวของคุณแอร์ Club Friday นะคะ ก็ เมื่อวานนี้พี่ฉอดก็ออกมาก็แล้วกันนะคะ ออกมาเผยต้องบอกว่าแถลงข่าวเลยล่ะ เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างบานปลายเหมือนกันนะคะว่าคุณแอร์เนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วเรื่องเนี่ยมันถูกแต่งขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการสร้างกระแสจริงไหมเนี่ยนะคะ เมื่อวานพี่ฉอดก็ออกมาบอกว่าจริงๆขอยืนยันเลยว่าคุณแอร์มีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็การที่คุณคุณแม่แล้วก็คุณแอร์โทรเข้ามาคุยในรายการเนี่ยทีมงานก็ได้มีกระบวนการตรวจสอบความจริงก่อนที่จะเผยแพร่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอยืนยันด้วยหน้าที่ของตัวเองที่ทำงานตรงนี้มานานเป็นสิบสิบปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่มีทางที่จะเอาอาชีพตัวเองเนี่ยมาหลอกสังคมแน่นอนนะคะฟังเสียงพี่ฉอดกันเลยค่ะ
ก่อนที่พวกคุณจะมาคิดกันว่ามันจริงหรือไม่จริงเนี่ยพวกเราคิดกันมาก่อนแล้ว พวกเราสกรีนกลั่นกรองกันมาก่อนแล้ว สมมติว่าเพื่อนคุณสักคนหนึ่งมานั่งแล้วเล่าบอกว่าเออวันนี้ชีวิตเป็นแบบนี้ เรายังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมมองของคนที่เล่า ถ้าถามว่ารายการจำเป็นต้อง make ไหมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันศุกร์เนี่ยมันมีมันมีเรื่องส่งเข้ามาเยอะมากนะคะ ในวันที่คุณแอร์ก็ตามหรือใครก็ตามโทรศัพท์เข้ามาในรายการ Club Friday เขาร้องไห้ จะดราม่าไม่ดราม่าไม่รู้ แต่พี่ชอตกับพี่อ้อยรู้แค่เพียงว่าเขาเป็นทุกข์เขามีความทุกข์และเขาต้องการที่พึ่ง เราเพียงแค่ดูแลจิตใจของเขา และเราหวังว่าการที่เราดูแลจิตใจเขามันทำให้คนอื่นๆที่ฟังอยู่นั้นได้รับประโยชน์ไปด้วย แค่นั้นเองจริงๆสำหรับ Club Friday พี่กล้าเอาเกียรติยศของการทำงานในชีวิตเป็นเดิมพันว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายจนถึงวันนี้ของการทำ Club Friday เก้าปีสิบปีที่ผ่านมา